ผมก็จะหยอดน้ำซุปลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้หมูชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยครับผม ครับผมสวัสดีงามๆครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Street Food on Tour นะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นอาหารแบบผัดอีกแล้วครับผมนำเสนอแบบอาหารแบบผัดเพื่อสุขภาพนะครับ วันนี้ผมก็จะเป็นเมนูตัวนี้ครับผัดถั่วลันเตานะครับผม ผัดถั่วลันเตาใส่ หมูสับครับผมนะครับ ทีนี้จะแนะนำเพื่อนๆเรื่องการทำความสะอาดถั่วลันเตานะครับ ซื้อมาปุ๊บเราก็จะมาเด็ดแบบนี้นะครับ เด็ดออกแบบนี้เด็ดทางหัวแล้วก็เด็ดทางหางนะครับออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเนาะ ล้างน้ำเป็นน้ำเกลืออ่อนๆก็ได้ครับเพื่อขจัดสารเคมีที่ติดมากับตัว ถั่วลันเตานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมูสับวันนี้ใช้หมูสำเร็จรูปครับผม แล้วก็จะมีน้ำสต๊อกไก่ด้วยนะครับถ้ามีน้ำสต๊อกไก่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่พวกผงปรุงรสอะไรต่างๆนะครับผม เพราะว่าในตัวน้ำสต๊อกนี่ก็คือ จะมีรสออกหวานกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวันนี้จะมี ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ ตัวแครอทมาใส่ด้วยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระเทียมไทยนะครับ ตำไว้เรียบร้อย พริกวันนี้ใช้พริกชี้ฟ้านะครับผมนะฮะหั่น เป็นแนวยาวนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆส่วนเครื่องปรุงรสต่างๆก็ไปติดตามดูในคลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็จะเขียนไว้ ทางใต้คลิปนะครับผม ครับเราไปลงมือทำกันได้เลยครับผม ครับผมเพื่อนๆครับทีนี้เราก็ตั้งกระทะวอร์มไฟไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำมันครับผม ใส่ลงไป นิดหน่อยก็พอ กระเทียมสับใส่ลงไปได้เลยครับผัดด้วยกันได้เลย เราก็จะผัดกระเทียมให้หอมนะครับผมให้ดูเหลืองออกทองสักนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ตัวนี้ครับหมูสับลงไปเลยนะครับ บังกล้องหรือเปล่า ลงไปผัดรวนด้วยกันครับผม ให้หมูนี่สุกขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เมื่อหมูสุกแล้วเราก็จะใส่ผักที่สุกยากนะครับใส่ลงไปผัดก่อนครับผม แครอทกับข้าวโพดอ่อนครับ ผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ผัดให้สุกครับผมให้ตัวแครอทนี่สุก ครับเพื่อนๆครับผมทีนี้ก็แครอทสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่ ถั่วลันเตาลงไปเลยครับ พริกด้วยครับผม ผมก็จะหยอดน้ำซุปลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้หมูชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยครับผม ทีนี้เราก็จะปรุงรสกันครับผมเพื่อนๆครับ หนู หนู เสียงดังลูก ก็จะใส่ น้ำมันหอยนะครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะโอเคครับผม ซอสปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะครับ นี่ แล้วก็ เกลือป่นนะครับโรยลงไปนิดนึง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่เสริมไอโอดีนนะครับผม เพิ่มความเค็มจากเกลือครับ น้ำตาลทรายนิดเดียวครับผมนะฮะ ครึ่งช้อนชานะครับผม ทีนี้เราก็ผัดรวมกันได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ผัดถั่วลันเตาหมูสับนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพ เมนูผัดๆเนี่ยอย่างผัดลันเตาหรือว่าผัดข้าวโพดอ่อนหรือว่าผัดอะไรต่างๆ ถ้าจะให้ดีต้อง ลองทำกินตอนหน้าหนาวนะครับผมเช้าๆอย่างเงี้ยครับ กลิ่นไอเวลากินข้าวนี่ออกจากปากเลยนะครับผมมีไอออกจากปากเลยเมนูผัดๆนี่โดยเฉพาะผัดพวกดอกหอมใส่ตับอย่างเงี้ยครับ สุดยอดเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูครับผม สำหรับ2เมนูวันนี้ก็เป็นเมนูผัดทั้งคู่เลยนะครับผมแต่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูผัดถั่วลันเตาใส่หมูสับนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นำมาแนะนำเพื่อนๆทุกวันนะครับหลายๆเมนูเป็นอาหารหลายๆภาคนะครับ ยังไงก็อยากจะให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปของผมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ก็จะมีเมนูเด็ดๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกวันเลยนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีงามๆครับ